คืนหนึ่งในกรุงเทพ มีคนขับรถแท็กซี่ชื่อว่าพี่ชัย เขาขับรถผ่านถนนที่เงียบสงัดในยามดึก ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตี 2และฝนตกหนัก เขารู้สึกเหนื่อยและง่วงนอนมาก เมื่อพี่ชัยขับรถไปถึงย่านที่ค่อนข้างร้างผู้คน เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนโบกรถอยู่ริมถนน หญิงสาวสวมชุดสีขาว และมีผมยาวปกคลุมใบหน้า พี่ชัยจึงจอดรถรับเธอ หญิงสาวบอกให้พี่ชัยขับไปยังบ้านหลังหนึ่ง ที่อยู่ในซอยลึกๆ ระหว่างทางพี่ชัยพยายามเริ่มสนทนา แต่หญิงสาวตอบกลับสั้นๆ และไม่หันมามองเขาเลย เมื่อถึงบ้านที่หญิงสาวบอก พี่ชัยหันกลับไปถามค่ารถ แต่พบว่าไม่มีใครนั่งอยู่บนเบาะหลัง หญิงสาวหายไปแล้ว พี่ชัยรู้สึกขนลุกและตัดสินใจขับรถกลับบ้าน เขาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนร่วมงานฟัง และเพื่อนได้บอกว่า บ้านที่หญิงสาวบอกให้ไปส่งนั้น เคยมีคนถูกฆ่าตายเมื่อหลายปีก่อน หลังจากนั้นพี่ชัยไม่กล้าขับรถผ่านย่านนั้นในเวลากลางคืนอีกเลย